สวัสดีครับผมจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์เป็นงานแบรนด์นะครับแบรนด์เนมนะเป็น Kazuki นะครับผมทรง Strat นะครับทรง Stratocaster นะครับเป็นแบรนด์ Kazuki นะครับผม Kazuki Relic Strat นะครับชื่อรุ่นนะ Kazuki Relic Strat นะก็คือมันจะเป็นกีตาร์ที่แบบผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับผมเป็น body เนี่ยเป็นไม้แท้นะครับผมไม่แน่ใจว่าไม้อะไรเนาะสเปคมันนะเดี๋ยวดูสเปคให้ทีนะแต่ไม้เกรดดีเพราะมันค่อนข้างลั่นมากเสียงแบบดีดเปล่าๆมันแบบโอ้โหแบบลั่นมากอะดู แล้วก็ body เนาะที่คอก็จะเป็น Relic นะครับ body คอเป็นเมเปิลนะครับเคลือบแล้วก็ fingerboard rosewood นะครับ fret เป็น size medium นะครับผมแล้วก็หัวนี่เป็นทรง Strat เนาะโลโก้ชัดเจนนะครับของเขาเลยเหล็กขันคอขันคอได้ปกติ ลูกบิดเป็นวินเทจไฮไลท์เลยลูกบิดวินเทจเนี่ยนะครับผมแล้วก็แบบเป็นแบบวินเทจแบบปีเก่าอ่ะดูนะครับผมด้านหลังนี่โหหล่อจริงๆนะครับผม คอก็มีการทำ Relic ด้วยนะคือสวยมากครับตัวนี้คือให้ดู body ก่อนนะสวยมากโอ้ยโดนเคสเนี่ยสวยมากครับหรือเป็นกีตาร์ Relic ก็คือเล่นแบบ คือไม่ต้องห่วงอะไรครับเล่นได้เลยนะสีก็ทำเป็นแบบผิวซาตินนะเขาเรียกผิวซาตินแบบสากๆอ่ะแต่มันเป็นงานสีเทอมนะครับเขาเรียกเหมือนเป็นพวก ทำแบบไหนเนี่ย ครับสีแบบสวยงามจริงนะครับผม ทำให้สีมันบางก็ทำให้เสียงมันเปิดมากขึ้นนะผมว่านะเพราะว่าสีมันบางมากจะเห็นเนื้อไม้เลยนะครับเนี่ย Relic นี่ก็เป็น Relic จากโรงงานเลยนะครับ แล้วมาดูไฮไลท์นะครับปิกอัพเนาะตัวหลังนี่ใส่ของ Arctec นะครับผมเป็น mini hum ก็คือเล่นเสียงแตกแบบดุดันเลยนะครับส่วนตัวหน้า2คู่หน้าเป็น Wilkinson นะครับคือแค่ปิกอัพเนี่ยผมว่าก็น่าจะชุดนี้ปิกอัพตัวหลัง mini hum เนี่ยก็แพงแล้วนะครับผมเกือบพันแล้วอันนี้มาคู่หน้า Wilkinson อีกนะครับผมค่าชุดปิกอัพเนี่ยก็เกือบ 2,000 แล้วนะครับอันนี้พูดตามตรงนะถ้ารวมค่าปิกอัพค่า wiring ค่าเดินวงจรอะไรนะก็ว่ากันไปนะเนี่ยเกือบแพงแล้ว ไฮไลท์ยังไม่จบแค่นี้นะครับอันนี้คือเมื่อกี้พูดถึงเรื่อง part ตัวไปนะก็คือ body คอลูกบงลูกบิดเนาะ แค่นี้ก็ผมว่าก็คุ้มราคาแล้วนะครับแถมมาปิกอัพอย่างที่บอก Wilkinson คู่หน้านี่เสียงเด้งตัว neck นี่เสียงหล่อนะครับตัวกลางนี่เสียงใสตัวหลังนี่เสียงดุดันนะครับผมเล่นได้กว้างเลยตัวเดียว selector 5 แจ็ค1 volume 2โทนมีการคันโยกให้ไฮไลท์1จุดนะครับหย่องนะครับเป็น Roller อีกนะครับผมนี่ คือปกติจะเป็นหย่องธรรมดานะครับเป็นเหล็กธรรมดานี่เป็น Roller ให้อีกโอ้โหหย่อง Roller ทองเหลืองก็คือเล่นแบบลื่นๆเลยไม่ว่าจะเป็นการดันสายก็จะลื่นกว่าเดิมนะสังเกตได้แล้วก็การเล่นคันโยกก็จะลื่นไหลกว่าเดิมนะครับ โอ้โห ไม่รู้จะคุ้มยังไงละตัวนี้นะ ด้านหลังไม่มีแผลนะครับเพราะว่าแผลมันคือ Relic นะครับผม Relic จากโรงงานมาเลยแบบหล่อจริงนะเป็นสีครีมด้วยอันนี้ผมถ่ายกล้องสดนะครับผมใช้ไมค์มือถือวางหน้าตู้แอมเลยนะตู้แอม Boss Mini Katana นะครับเสียงอาจ จะดูแบบฟังดูไม่ดีมากนักนะครับแต่ผมมีรีวิวให้ดูมีรีวิวของอาจารย์หลายๆท่านให้ดูอีกทีนึงครับอันนี้เป็นรีวิวกีตาร์ของร้านผมนะครับก็จะเป็นสไตล์ผมง่ายๆเป็นการรีวิว preview นะ preview ก็คือเป็นการ อธิบายการ ปรับแต่งนะครับ pickup การ modify การอะไรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผม set up ให้แล้วนะครับ ความสูงของสายเนี่ยสาย1เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยอยู่ที่ประมาณ 1.5 นะครับ ก็ค่อนข้างต่ำนะ สาย 2 อยู่ที่ 1.5 นะครับ สาย 3 อยู่ที่ 1.75 สาย 4 อยู่ที่ 1.7 อยู่ที่ประมาณ 2 ครับ ก็ที่เหลือก็เป็น 2 หมดเลย ก็สาย 6 ก็กดลงมาต่ำนิดนึงนะครับผมก็จะทำให้เล่นกระชับมือนะ ตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งต่ำมาก เพราะว่าเวลา Strat เนี่ยมันต้องเล่น strum คอร์ดเนาะ เวลาเล่น strum คอร์ดถ้ามันต่ำมากมันจะเล่นไม่มัน เนี่ยครับ เนี่ยแก๊กผสมแบบหล่อจริงนะ แล้วก็ set up ให้ไม่ติด fret เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมารีวิวตัวหลังกันก่อนเลย แบบเปิดตัวอย่างเต็มนะ เห็นไหมครับ ถึงแม้จะเป็น mini hum แต่ตัวนี้เลือกรุ่นที่ค่า K ไม่ได้เยอะมาก ทำให้มันยังมี sound Strat อยู่นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นหนาเป็น hum แบบเบลอ โอ้โหรอครับรอเลย ต่อมาแก๊กผสมระหว่าง bridge กับ middle นะ โอ้โห อันนี้เสียงกีตาร์เข้าหน้าตู้เลยนะครับ ไม่ผ่านอะไรเลยนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาก็คือแก๊ก middle นะครับผม แก๊ก middle เนาะก็แก๊กนี้ก็จะมีความแบบสว่างใสๆที่ผมบอกนะครับ เนี่ยผมชอบมากเลยเสียงแบบ นี่แก๊ก middle นะครับ แต่เสียงดีมาก ต่อมาแก๊กที่ผมชอบอีกแก๊กหนึ่งครับ แก๊ก middle ผสม neck นะครับ ต่อมาตัว neck นะครับ ต่อมานะครับเป็นเสียงแตกนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงแตกเนาะอย่างที่บอกนะครับกีตาร์ที่เป็น single coil ก็จะมีความจี่หนักมาก แต่ไม่ให้ hum ก็จะแทบจะไม่จี่เลยจี่เบาๆนะครับ ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นเสียงถ้าเป็นตัว single coil จะจี่เลยนะครับเนี่ยนี่ตัว hum นะครับ นี่คือตัว bridge นะครับแรงสะใจแล้วก็ไม่เบลอนะครับผม ต่อมาตัว middle นะครับอย่างที่บอกก็จะเป็น single coil เนาะก็จะมีเสียงจี่นะครับแต่ว่าถือว่าจี่น้อยนะผมบุฟอยล์ด้านในแล้วนะครับ มาถึงตัว neck กันบ้างนะครับตัว neck นี่แบบจิกดีนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเสียง clean เสียงแตกนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็ตามที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับเสียงดีนะครับ confirm นะครับจัดไปนะครับใครสนใจทักมาได้เลยนะครับชื่อช่องเฟซชื่อช่องเดียวกับ Facebook นะครับSittichai Tuamkhogmo นะครับวันนี้คลิปถ่ายวันที่20 กรกฎาคมนะครับขอบคุณครับ